เช็ดทำความสะอาดโต๊ะที่เราจะทำการทดสอบ หาเชื้อก่อนนะครับ ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ นี่คือชุด Rapid Antigen Test นะครับสำหรับตรวจหาเชื้อโควิด-19 นะครับด้วยตัวเองนะครับ ตามขั้นตอนเลยนะครับ เราก็มาฉีกซองก่อนนะครับ เราจะได้ชุดตรวจออกมานะครับ วางชุดตรวจไว้ด้านหน้าของเรานะครับ ฆ่าเชื้อกรรไกรเตรียมไว้ก่อน นะครับลำดับต่อไปนะครับ เราก็ ทำการ แกะก้านที่ใช้สำหรับตรวจนะครับ ก็จะมีตำแหน่งบอกว่าให้แกะด้านในนะครับ พยายามสัมผัส ก้านตรวจให้น้อยที่สุดนะครับ อย่าให้ ฝ่ามือของเรานะครับ หรือว่าก้านตรวจเนี้ยไปสัมผัสกับอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ เราพยายามสัมผัสก้านตรวจให้น้อยที่สุด คือจับ แค่ตรงบริเวณด้าม แล้วดึงออกมา แล้วอย่าให้ ก้านตรวจนี้ไปสัมผัสกับอะไรเด็ดขาดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อความ ปลอดภัย แล้วก็เพื่อความมั่นใจว่าเรา ใช้ก้านตรวจนี้ ตรวจหาเชื้อในตัวของเราจริงๆ โดยที่ไม่ได้ไปสัมผัสกับเชื้อในที่อื่นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ เป็นการที่เราจะต้อง แหย่เข้าไปในโพรงจมูกของเรานะครับ วิธีการแหย่นะครับ ก็ให้เงยหน้าขึ้นนะครับ แหย่เข้าไปให้ลึก ประมาณ 2-3 เซน วัดจากปลายก้านนี้นะครับ เข้าไปประมาณ 2-3 เซน หรือเพื่อ ให้เราได้ทราบว่าเชื้อในร่างกายของเรามีมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามีอยู่ไหมนะครับ พยายามให้เข้าให้ลึกที่สุดนะครับ ให้ลึกที่สุดเท่าที่เราจะฝืนแหย่ก้านนี้เข้าไปได้นะครับ เงยหน้าขึ้นนะครับ แล้วก็แหย่เข้าไปนะครับ เริ่มจากด้านไหนก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่ที่เราจะถนัดเลยซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ช้าๆนะครับ หมุนครับ ทำทั้งสองข้างนะครับ หมุนด้วยครับ น้ำตาแตก โอเคนะครับจากนั้นนะครับ โอ้ย จากนั้นนะครับนำก้านที่เราทำการ แหย่เข้าไปตรวจในโพรงจมูกของเราแล้วนะครับ สอดใส่เข้าไปในบริเวณที่ชุดตรวจกำหนดมาให้นะครับคือบริเวณช่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่เลยนะครับเพื่อจะได้ไม่ ช้านะครับ สอดใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการ ตัดนะครับหรือว่าแกะก็ได้นะจริงๆแล้วเขาให้หมุนได้เลยเดี๋ยวผมจะลองหมุนดูก่อน อ๋อหมุนได้เลยครับ เราไม่ต้องใช้กรรไกรนะฮะ หมุนแล้วนะครับเราก็ทำการหยดสารตรวจตัวนี้นะครับลงไปในที่ ชุดตรวจของเราที่เราตรวจเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวเราดูพร้อมๆกันเลยมองเห็นไหมโอเคนะครับ บีบให้หมดไปเลยนะครับไม่ต้องเหลือไว้นะครับเพราะว่าเราใช้ ตรวจครั้งเดียวอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ หลังจากที่เราหยดไปแล้วนะครับหมุนครับหมุนก้านตรวจตัวนี้ให้มันเข้ากับน้ำยาที่เราหยดไปเมื่อสักครู่นี้ครับ หมุนไปทางซ้ายทางขวาหมุนให้เข้ากันให้ทั่วนะครับ ชุดตรวจตัวนี้นะครับมันคือ Antigen Rapid Test นะครับเป็นชุดคิดนะครับ ที่ พวกเราสามารถตรวจกันได้ด้วยตัวเองว่าตอนนี้เรา มีเชื้ออยู่ในร่างกายหรือเปล่านะครับ ซึ่งในแต่ละวันในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยเราอาจจะไปในที่ต่างๆ มีโอกาสที่จะไปสัมผัสในที่ต่างๆนะครับ เราไม่รู้ว่าเรามีโอกาสได้ไปสัมผัสเชื้อมาบ้างหรือเปล่านะครับ ฉะนั้นการตรวจเชื้อด้วยตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพื่อที่เราจะได้มั่นใจได้ว่าณปัจจุบันนี้ณเวลานี้ เรายังไม่ได้เป็นผู้ป่วยโควิด ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีเหลืองหรือสีแดงก็ตามนะครับ โอเคนะครับ เราหมุนไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้ให้ทำการ ปิดฝาชุดคิดกลับเข้าไปครับ ปิดฝาชุดคิดกลับเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดลงไป นะครับ ทีนี้รอเป็นระยะเวลา 15 นาที เดี๋ยวผมจะขออนุญาต เบรกคลิปไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีหนึ่งตอน ผลของเชื้อออกหลังจาก 15 นาทีแล้วนะครับ ครับสำหรับผลการตรวจก็ออกแล้วนะครับ นี่นะครับผลการตรวจของผมนะครับ เป็น 1 ขีดนะครับ 1 ขีดด้านในนะครับ ก็คือเป็นลบนั่นเองนะครับ ไม่มีเชื้อโควิดอยู่ในร่างกายนะครับ หลังจากที่ได้ทำการฉีดแอสตราเซเนกานะครับไป 1 เข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ระยะเวลาการฉีดนั้นเกิน 14 วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ก็สบายใจหายห่วงได้นะครับ ปลอดภัยจากโควิดแน่นอนครับ ขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัยไร้โควิดนะครับ นี่ชุดตรวจครับ ขอบคุณครับ